สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มาพบกับครูเอมนะคะใน EP 1 วันนี้นะคะ วันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่ 4 นะคะ เดือนพฤษภานะคะ ก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะคะ จากที่เมื่อวานเอ็มก็ได้เกริ่นๆไว้เนาะว่า จะมาไลฟ์สดนะคะ พูดถึง ตัวเองนะหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเอมนะคะ ก็เลย จะมาทำความรู้จักกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ หลายคนเข้ามาทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวขอเชิญเพื่อนแป๊บนึง เป็นยังไงกันบ้างคะ เป็นไงอากาศที่บ้านของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ที่เชียงรายร้อนแต่เช้าเลยนะคะ อากาศร้อนแล้วค่ะ ตอนเย็นๆก็จะ มีฝนนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่ามีพายุมากเนาะ <laughs> พอให้อากาศมันเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ แน่ใจว่าขึ้นหรือยัง นะคะ รอแชร์แป๊บนึง โอเคนะคะ ค่ะ ใครเข้ามาก็ทักทายเอ็มได้นะคะ <laughs> วันนี้มาอยู่เวรที่โรงเรียนค่ะ ช่วงปิดเทอมนะคะ ก็ ที่โรงเรียนก็จะแบ่งเวรกัน <laughs> คุณครูก็จะได้ มา อยู่เวรดูเขาเรียกว่าอะไรอะสถานการณ์ต่างๆนะ โรงเรียนสะอาดเรียบร้อยดีไหมนะคะ เอ็มก็อยู่ใกล้ใกล้โรงเรียนนะคะ ก็เลย ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เรื่องการมาอยู่เวรเนาะ แต่หลายคนอาจจะอยู่ไกลก็น่าเห็นใจเขานะคะ <laughs> นานๆทีมาอยู่เนาะ ก็มาดูความเรียบร้อยนะคะ ให้กับโรงเรียนของเรานะคะเนาะ โอเค ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ อากาศร้อนนิดนึง <laughs> นี่ขนาดยังไม่ทันจะตอนเที่ยงเลยนะคะเนี่ยอากาศร้อนมากเลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ EP 1 นะคะ EP 1 เอ็มจะมาแนะนำตัวเอง หลายคนอาจจะรู้จักเอ็มแล้วนะคะ แต่ก็มาทำความรู้จักกันอีกรอบนึงเนาะ เอ็มก็ชื่อ Manitchaya นะคะ Manitchaya ณ ลำปางนะคะ ชื่อเล่นชื่อครูเอมนะคะเอ็มก็เป็นครูอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ เอ็มไม่ได้อยู่ที่เชียงรายเนาะเขาเรียกว่าเป็นนางสามเมือง <laughs> ทำไมถึงเป็นนางสามเมือง เกิดอยู่ที่น่านนะคะตอนนั้นคุณพ่อกับคุณแม่เอ็มเป็นครูอยู่ที่น่านเนาะก็ เกิดที่จังหวัดน่าน แล้วก็ไปอยู่กับยายที่จังหวัดแพร่นะคะ <laughs> แล้วพอ พ่อกับแม่ย้ายมาสอนที่เชียงรายอ่ะก็เลยย้ายติดตามมาด้วยนะคะ ก็เลยเป็นนางสามเมืองใช่ไหม <laughs> แต่ยังไม่ได้ไปที่น่านนานแล้วนะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยไปที่น่านเลย ก็ถ้ามีโอกาสจะไปนะคะ จะไปให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราผูกพันนะ ตั้งแต่เกิดเนาะค่ะ เอ็มก็ เกิดในครอบครัวที่ คุณพ่อคุณแม่เป็นครู เพราะฉะนั้นเอ็มจะถูกปลูกฝังในเรื่องของการเป็นข้าราชการ การที่ต้องมีงานประจำทำมีอาชีพที่มั่นคงอะไรเงี้ยค่ะ คือเอ็มจะถูกปลูกฝังมาอย่างนี้ตั้งแต่เด็กนะ แล้วเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยพ่อแม่เอ็มจะ ให้ความใส่ใจเอ็มอ่ะ คือเป็นคุณครูก็มาสอนลูกที่บ้านใช่ไหม ใครเคยโดนพ่อตีหัวบ้าง เนี่ยเคยโดนประจำเลย <laughs> เพราะไม่ชอบคณิตไง ไม่ชอบเรียนคณิต ไม่ชอบอะไรที่ต้องคิดมากเลยนะ แล้วพ่อจะเป็นคนที่แบบเข้มงวด <laughs> ไม่ได้พอแบบ ตอบข้อไหนไม่ได้ว่าจะโดนตีหัวโป๊ก <laughs> ก็จะจำตั้งแต่นั้นมาเลยว่าคณิตยากคณิตยากอะไรเงี้ยแต่ความจริงมันอาจจะไม่ยากก็ได้เพราะเอ็มปิดใจไงปิดใจที่จะเรียนรู้ตั้งแต่นั้นนะคะ พ่อเอ็มก็ เนี่ยสอนเอ็มแม่เอ็มก็ปลูกฝังเอ็มให้เป็นคนดีนะคะ ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ โตขึ้นมา มันก็ไม่พ้นที่จะเป็นครู <laughs> เอ็มก็มันก็เป็นอาชีพที่เอ็มใฝ่ฝันเหมือนกันนะ คือเราก็อยากมีความมั่นคง ในชีวิตนะคะ เหมือนคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี้ยอยากจะมีครอบครัวที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ไปเรียนนะ ไปเรียนครูนะคะ ที่แรกก็ไปสอบโควต้าเนาะสมัยนั้นที่เอ็มเรียน เอ็มจบดำรงนะคะ เรียนดำรงตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เนาะ โรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์เชียงรายนะคะ ก็ พอจบม.6 ปุ๊บก็ไปสอบโควต้าแน่ ใครยังทันสอบโควต้าบ้างคะ สวัสดีค่ะ น้องเก๋สาลิสา ใครยังทันได้สอบโควต้าไหม เอ็มทันนะ ไปสอบโควต้ามช.ไปสอบอะไรอะสอบเอนทรานซ์อะไรเงี้ย แล้วไม่ติดทุกคน ไม่ติดร้องไห้ <laughs> คือเพื่อนๆเขาติดกันไง เราไม่ติดแล้วก็ร้องไห้ คือมันเป็นความใฝ่ฝันว่าเราอยากจะเรียนในสถาบันอย่างมช.อย่างไรเงี้ยเราอยากเรียนอะไรเงี้ย พอไม่ติดปุ๊บ เราก็เลยต้องเบรนมาอาสายราชภัฏนะคะ เอ็มสอบโควต้าติดที่ ราชภัฏเชียงรายเนาะ ก็เป็นเอกภาษาอังกฤษเหมือนจะเป็นอังกฤษธุรกิจอะค่ะ แต่ด้วยความที่เราอยู่เชียงรายนานไง <laughs> อยู่เชียงรายนานตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 แล้วอะแล้วแบบมัน6ปีแล้วอะทุกคนมันเกิดความอิ่มตัวไงนะคะ เอ็มก็เลย เอ็มก็เลยแบบอยากที่จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนสถานที่เรียน เปลี่ยนบรรยากาศอะให้แบบอยากไปอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ย อยากไปอยู่เชียงใหม่ก็เลยคุยกับแม่แม่แม่หนูอยากไปสอบ เรียนต่อที่ราชภัฏเชียงใหม่อะไรเงี้ยแม่ไปส่งได้ไหมคือพ่อนี่ไม่ไป <laughs> พ่อนี่ไม่ไปส่งตอนนั้นคือจ่ายเงินจ่ายอะไรลงทะเบียนที่ราชภัฏเชียงรายเสร็จแล้วไง เขาก็ไม่อยากให้เราแบบ พลาดโอกาสเนาะในการที่จะเรียนที่นั่นคือมันจ่ายเงินไปแล้วอะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายเราก็เสียไปแล้วอะไรเงี้ยแต่เอ็มเป็นคนที่แบบดันทุรังอ่ะ ขึ้นรถเมล์เขียวอ่ะขึ้นกินบัสไปสอบกับแม่ทั้งๆที่ไม่รู้เลยนะว่าเชียงใหม่มันเป็นเมืองไงอย่างเงี้ยคือตอนนั้นยังเด็กไงแล้วพอมาสอบอ่ะ มาสอบที่ราชภัฏเชียงใหม่เขาก็ให้เลือกสี่วิชาเอกเนาะเอ็มก็เลือกภาษาอังกฤษหมดเลยนะ ทุกคนทำไมเอ็มถึงต้องเลือกภาษาอังกฤษตอนนั้นอะรู้ไหม คือเอ็มด้วยความที่เอ็มปิดทัศนคติเกี่ยวกับคณิตตั้งแต่เด็กเนาะเอ็มก็เลยมี mindset ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้เป็นข้อเสียนะคือ mindset ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวกับคณิตก็เลยแบบ หันมาทางภาษาแล้วก็เรียนภาษาศิลป์ภาษาศิลป์ภาษาฝรั่งเศสเนาะ ที่ตอนเรียนอยู่ดำรงเนี้ยก็คือเรียนสายศิลป์ภาษามาตลอดพอเราจบม.6 ปุ๊บเราก็เลย ก็ไปเรียนสายภาษานี่แหละเรียนอังกฤษก็แล้วกันอะไรเงี้ยตอนแรกอยากมีเขาเรียกว่าอะไรอะอยากไปทำงานโรงแรมอยากไปทำงานเกี่ยวกับภาษาเป็นแอร์ ground อะไรพวกเนี้ย ยังไม่ทันจะมา blend มาทางครูมากเท่าไหร่นะก็เลือกครูไว้อันดับท้ายๆแล้วกันแต่พอผลสอบออกมาเอ็มสอบได้ เขาเรียกว่าอะไรอะสายครุศาสตร์อะสอบติดครูก็เลยได้เป็นครู <laughs> เรียนครูนะคะแล้วก็มาสอบบรรจุเนาะมาสอบบรรจุเป็นครู ตอนสอบอะตอนเรียนจบเสร็จเนาะยังไม่ทันสอบบรรจุตอนนั้น เอ็มไปสมัครงานนะคะที่โรงเรียนเอกชนนะ ตั้งแต่เอ็มเรียนจบเอ็มไม่ได้ว่างงานเลยนะคือเฮ้ยเราก็ลองไปสมัครโรงเรียนใช่ไหมจบครูแล้วก็ไปเป็นครูลองไปสมัครเรียนเอกชนเอ็มก็ไปสอนไปสมัครที่โรงเรียน สหศึกษาช่องฟ้าซิงเซิงเนาะที่เชียงใหม่อะค่ะก็เป็นครูสอนภาษาอยู่ที่นั่นประมาณ2ปีอะค่ะนะคะมันก็มีการเปิดสอบเนาะมีการเปิดสอบอยู่2ครั้งโอ้ครั้งแรกทุกคนยากมากเลยแบบคือเป็นครั้งแรกที่เอ็มสอบบรรจุด้วยเนาะ คือมันเป็นข้อสอบระดับประเทศอะ แล้วแบบ ทุกคนต้องมานั่งสอบที่เดียวกันแล้วแบบข้อสอบฉบับเดียวกัน เอ็มสอบไม่ได้เลยนะไม่ติดโผเลย <laughs> ไม่ติดโผเลยแล้วก็เลยแบบโอ้ฉันคงไม่ได้เป็นครูละไม่ได้บรรจุละอะไรเงี้ย เอ็มก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็เป็นครูเอกชนไปอะไรเงี้ยเราก็คิดอย่างนั้นเนาะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีเงินเดือนไงใช่ แล้วพอแบบที่บ้านเอ็มที่เชียงรายเขาเปิดสอบเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะรุ่นแรกเลยเนาะที่สอบที่จังหวัดไหนก็ได้เงี้ยเอ็มก็เลยไปสอบที่เชียงรายนะคุณพ่อบอกกลับมาสอบที่บ้านลองมาสอบดูไม่มีอะไรเราก็บอกไม่เป็นไร คงสอบไม่ได้หรอกเพราะตอนนั้นเราสอบครั้งแรกยังไม่ได้เลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็อ่านหนังสืออยู่นะคะอ่านหนังสือแล้วก็ไปสอบโหใครก็สอบติดกันอ่ะไม่ใช่ใครก็สอบได้ทุกคนออกห้องสอบง่ายหมดทำได้หมดเราก็ได้เงี้ยเราก็เลยบอก พูดกับตัวเองทุกคนได้ เราว่าได้ทุกคนก็ได้สงสัยมันจะไม่ได้แล้วว่าอย่างเงี้ยสงสัยจะคนอันดับเยอะๆคงจะได้มากกว่าเราอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ลุ้นอะไรนะคะแต่พอประกาศผลสอบออกมาก็ได้สอบติดคนที่3เงี้ย ก็ดีใจพ่อเอ็มดีใจมากเลยแต่เอ็มร้องไห้ <laughs> แต่เอ็มร้องไห้ทำไมถึงร้องไห้รู้ไหม เพราะว่ามันจะได้กลับบ้านไง <laughs> ตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นเนาะยังไม่อยากกลับบ้าน ก็ไม่อยากจากเพื่อนๆจากสังคมที่เราอยู่คือเราอยู่ในเมืองไงแต่เราต้องกลับไปอยู่ที่บ้านกลับไปอยู่ในสังคมดอยเอ็มได้บรรจุอยู่บนดอยเลยนะไปอยู่บนดอยแม่ผักแหละ โรงเรียนแรกของเอ็มคือโรงเรียนบ้านแม่ผักแหละก็บรรจุอยู่ที่นั่น3ปีค่ะทุกคน3ปีแล้วก็ย้ายมาอยู่ ที่โรงเรียนใกล้บ้านคือโรงเรียนเจดีย์หลวงพิทยาแน่ แล้วก็มีครอบครัวนะคะเอ็มก็แต่งงานมีลูกมีครอบครัวก็เลยย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนศรีถ้อยสุนทรราชพิทยาคือโรงเรียนปัจจุบันที่เอ็มอยู่นะคะเนี่ยค่ะคือชีวิตความเป็นอยู่เป็นครูของเอ็มตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยนะคะจนถึงปัจจุบันนี้ก็ เป็นครูมาได้15ปีแล้วนะคะแป๊บๆเดียวเองเนาะ <laughs> 15 ปีแล้วอ่ะคือ มันก็มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตมากมายนะคะเอ็มแบบเรียนรู้คือตั้งแต่เอ็มเรียนเลยตั้งแต่เราเรียนจบมาตั้งแต่เราได้ทำงานอะสิ่งที่เอ็มได้เรียนรู้คือมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอะทุกสิ่งทุกอย่างนะงานที่เอ็มได้ทำตั้งแต่งานแรกเลยอะเอ็มต้องทำแผนการสอนเอ็มต้องฝึกสอนกับตัวเองกับหน้ากระจกเนี้ยเอ็มต้องเขียนแผนและเอ็มต้องไปคุยอ่ะเหมือนกับไป present ตัวเองให้กับคนอื่นให้เขาเห็นว่าเรามีดีอะไรอย่างเงี้ย พอเราสอบบรรจุเราก็ต้องอ่านหนังสือเราก็ต้องพยายามใช่ไหมคะมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอะไรเงี้ยเอ็มก็คิดงั้นเนาะเอ็มก็เลยพยายามในเรื่องของการสอนเอ็มก็จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาพอเอ็มเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะ ก็ทำวิทยาฐานะก็ตอนนี้ก็ได้เป็น วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษเนาะ ก็มันเป็นความสำเร็จหนึ่งของความเป็นครูในระดับหนึ่งนะคะแต่ณวันนี้เอ็มพอใจกับสิ่งที่เอ็มเป็นครูอยู่หรือยังเอ็มก็พอใจนะคะแต่ก็มองหาโอกาสนะคะที่จะ มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ค่ะใช่ค่ะเอ็มได้ย้ายไปอยู่3ที่ค่ะน้องเก๋พี่เอ็มย้ายโรงเรียนไป3ที่นะคะ เป็นนาง3เมืองแล้วก็นาง3โรงเรียน <laughs> ค่ะก็ได้ประสบการณ์หลายที่เลยนะคะในที่ทำงานของตัวเองเนี่ยค่ะ มันได้เรียนรู้สังคมหลายๆอย่างเนาะสังคมของการคืออยู่ดอยอ่ะก็จะได้เรียนรู้สังคมของการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย จะแบบดูแล take care กันทุกคนเชื่อไหมตอนนั้นเอ็มท้องนะตอนที่อยู่บนดอยแม่ผักไหลเอ็มท้องแล้วก็ยังไม่ได้ย้ายลงมาไงคือมันประทับใจมากเลยตั้งแต่ผอ.นาราตั้งแต่น้องจุ๋มเพื่อนมันธนาอะไรเงี้ยคือเพื่อนฟาร์มคือทุกคนดูแลเอ็มดีมากเลยอะค่ะนะคะผอ.ไกรศักดิ์ด้วยเนาะ พี่เอ๋ด้วยทุกคนใครไม่ได้ไม่เอ็มไม่ได้พูดชื่อนะก็ไม่ต้องเสียใจนะ <laughs> คือดีมากเลยอะทำราวให้เอ็มเดินลงไปที่บ้านพักครูมันจะเป็นเนินสูงเนาะแล้วเราท้องไงเขาก็สงสารอะทำราวจับลงบ้านพักลงอะไรให้คือมันอบอุ่นมากอะคนคือนึกถึงทีไรก็มีความสุขนะคะไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักเราเพราะว่าอะไรเราให้ความจริงใจกับทุกๆคนนะคะเอ็มเชื่ออย่างนั้นนะคะ แล้วมาถึงตอนนี้เอ็มก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะคะมีครอบครัวที่ดีที่น่ารักมีลูก2คนนะคะ หลายคนอาจจะเห็นในเฟซบุ๊กของเอ็มแล้วเนาะว่าเอ็มมีลูกสาว2คนเนาะ คนนึงอยู่ป.6 ละอีกคนนึงจะขึ้นป.1 ก็แต่ละคนก็จะมีวัยที่แบบ แตกต่างกันไปอ่ะ คนโตก็จะออกจะเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะชอบทำอะไรที่แบบแม่อยากทำกับข้าวแม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์เริ่มแล้วนะ แต่ไอคนตัวเล็กอ่ะก็จะมีแบบความมีสีสันเนาะแม่อยากร้องเพลงแม่อยากเต้นคือยังมีความโมเมนต์ความขี้อ้อนเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะคือเอ็มก็มีความสุขกับครอบครัวเอ็มนะคะก็มีความสุขกับที่โรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะเอ็มสอนภาษาอังกฤษเนาะที่โรงเรียนเนี่ยก็ สอนอนุบาลจนถึงป.6 เนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะได้เจอกับเด็ก เด็กๆนะคะเยอะนะวัยรุ่นไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้สอนมัธยมเนาะ ก็ จะเข้าใจธรรมชาติของเด็ก เราแบบ ได้อยู่กับเด็กพอเราไปอยู่กับครอบครัวเราอยู่กับลูกเราก็สามารถที่จะเอาความรู้ที่เราได้จากโรงเรียนไปสอนลูกได้อะไรเงี้ยค่ะเอ็มจะมีเทคนิคดีๆในการสอนลูกนะคะไว้วันหลังเอ็มจะมาแบ่งปันนะคะค่ะ เนี่ยค่ะมันก็คือ สิ่งที่เอ็มเล่ามาทั้งหมดอ่ะมันก็คือเหมือนกับ story ของเอ็มนะคะในการที่จะมาเป็นครูเอ็มในวันนี้นะคะคือทุกคนอ่ะ นะคะ อาจจะมี story ที่แตกต่างกันไป แต่เอ็มเชื่อว่าทุกคนน่ะจะต้องมีความประทับใจนะคะ หรือว่ามีความทรงจำที่ดีแน่นอน ซึ่งเอ็มอ่ะพูดได้ทุกช็อต เอ็มจำได้ทุกช็อตนะ ความทรงจำดีๆมันยังอยู่ในนี้ไงคะ เอ็มเลยแบบมาแบ่งปันให้ทุกคนได้นะคะ ใช่ค่ะ น้องมาลีจัดโจน อันนี้เป็นลูกศิษย์เอ็มเลยนะคะ ตอนอยู่แม่ผักแหละ อันนี้ก็เป็นคุณครูแล้วเห็นไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ก็ดีใจด้วยเนาะที่เราได้เจอกันอีกนะคะ ค่ะ เอ็มก็อยากจะนะคะ บอกกับทุกคนว่าเนี่ย ทุกคนน่ะจงมีความสุขกับสิ่งที่ทุกคนกำลังเป็นอยู่เถอะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เรามีอยู่ สิ่งที่เราอาจจะเผชิญอยู่อ่ะ มันอาจจะมีความดีอยู่ในนั้นอ่ะ มันอาจจะมีความโชคดีอยู่ในนั้นเงี้ยค่ะ อย่างที่เราอยู่ตรงเนี้ย ทุกคนอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่แบบเราต้องอยู่บ้าน ใช่ไหม เราต้อง work from home เราต้องแบบ stay at home เงี้ย ห้ามออกไปที่ไหน ห้ามไปอยู่ในสังคมคนเยอะๆ ห้ามไปตลาดหรือบางทีไปก็ต้องเซฟตัวเองเงี้ย บางคนอาจจะอึดอัด แต่ทุกคนเชื่อไหม ในความที่เราอยู่ในตรงเนี้ย มันมีความโชคดีอยู่นะ หนึ่ง เราอยู่ที่ประเทศไทยใช่ไหม ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงในการเป็นโควิดค่อนข้างน้อย ถ้าเทียบกับประเทศอื่น นี้เรามองในแง่ดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นทุกคนอยู่ที่บ้าน ทุกคนอาจจะคิดว่า อ๋อ ฉันเครียด ฉันออกไปไหนไม่ได้ ฉันอยากเจอเพื่อนเงี้ย เมื่อวานเอ็มเจอลูกศิษย์เอ็มเนาะ เอ็มก็ถามว่า ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง เขาบอก อ๋อ ผมก็ไปเที่ยวครู ผมอึดอัด ผมอยู่บ้านไม่ได้ เอ็มก็บอก ไปไหนก็ต้องระวังเนาะ ต้องใส่แมส ต้องอะไรด้วยเงี้ย แต่ว่าทุกคนเชื่อไหม ในช่วงวิกฤตเนี้ย มันสอนให้เรารู้เกี่ยวกับอะไรคะ มันสอนให้เรารักตัวเองมากขึ้นใช่ไหม มันสอนให้เราไปไหนเราก็ต้องเซฟตัวเอง ทุกคนไปไหนไม่ใส่แมสเนี่ย ทุกคนจะเริ่มกลัวไหม แล้วเวลาทุกคนไปเจอคนที่ไม่ใส่แมสหรือไปไหนเราไม่ได้ล้างมือหรือไม่ได้ใช้เจลอะเราจะอึดอัดใช่ไหม ช่วงนี้ใครเป็นอย่างนั้นบ้าง น่าค่ะ สิ่งเหล่านี้มันจะสอนให้คนเราอะรู้จักรักตัวเอง รู้จักหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ แล้วเราจะเริ่มคิดได้แล้วว่า บางคนอะมาอยู่ตรงนี้ไม่มีงานทำเลย ไม่มีเงินเก็บเลยใช่ไหม บางคนอาจจะโชคดีนิดหน่อยที่มีเงินเก็บเนี่ยค่ะ มีเงินเก็บแล้วก็ไม่ค่อยลำบากในช่วงที่เราอยู่บ้านใช่ไหม แต่หลายคนอาจจะเริ่มคิดได้ รู้งี้ฉันทำงานเก็บเงินเยอะๆก็ดีในช่วงที่ฉันลำบากเงี้ย ฉันจะได้มีเงินสำรองไว้ใช้อย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนรู้งี้ ฉันไม่ซื้อของที่ราคาแพงก็ดีช่วงนั้นอ่ะฉันจะได้มีเงินเก็บช่วงนี้อะไรเงี้ย คือสิ่งเหล่านี้มันสอนให้พวกเรามี mindset เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงแล้วก็อย่างประหยัดในความระมัดระวังที่เราจะต้องมีกันอยู่ในทุกๆวันนี้นะคะ เอ็มก็มาเป็นกำลังใจให้เนาะช่วงนี้มาแนะนำตัวเองเสร็จละ <laughs> ก็มาแนะนำเขาเรียกว่าอะไร มาให้กำลังใจเนาะใน EP ต่อๆไปเราจะมาคุยกันเรื่องของอะไร มีสิ่งดีๆอะไรเอ็มก็จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนอยู่เสมอนะคะวันนี้ก็เป็น EP เปิดตัวนะคะฉากหลังอาจจะเป็นตัวการ์ตูนนะคะหลายคนมาทีหลังอาจจะงงนะคะว่าเอ้ยเอ็มมาถ่ายที่ไหนเนี่ยนะคะ อยู่โรงเรียนนะจ๊ะน้องฝ้ายสวัสดีจ้าจำได้ไหมฉากหลังอะ <laughs> ฉากหลังอยู่หน้าห้องสมุดนะคะน่าคิดถึงนะคะคิดถึงน้องฝ้ายนะคะสวัสดีจ้าน้อง โอ้ธิดาลูกศิษย์คุณครูเลยนะคะสวัสดีจ้าน้องฟักแฟงนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะค่ะเอ็มก็มาพูดเรื่องราวของตัวเองเนาะ <laughs> หลายคนอาจจะรู้จักเอ็มมากขึ้นแล้วนะคะถ้าเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันได้นะคะเอ็มเป็นเพื่อนใน Facebook ของทุกคนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แบบเอ็มอาจจะไม่ได้เข้าไปทักทายใครหรืออาจจะบางทีอาจจะทักทายใครไปหรือบางคนอาจจะงงๆว่ามาจากไหนเนี่ยครูเอมคือใครอะไรเงี้ยวันนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยให้กับหลายๆคนเนาะแล้วก็มาแสดงความห่วงใยนะคะแสดงความคิดถึงกับทุกๆคนด้วยเนาะ บางคนอาจจะเป็นศิษย์เก่าบางคนอาจจะเป็นครูเก่าที่เราเคยร่วมงานกันอาจจะเป็นแบบเพื่อนเก่านะคะเพื่อนใหม่ <laughs> ก็ดีใจนะคะที่ได้เจอกับทุกคนดีใจที่เอ็มได้มีชีวิตอยู่ในทุกๆวันนี้ในสังคมที่มีความสุขมากๆเช่นนี้นะคะเอ็มอยากจะให้กำลังใจทุกคนเนาะก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะอย่าเพิ่งท้อนะคะ อย่าคิดลบอะไรที่ไม่ดีเราก็ปล่อยวางไว้ก่อนลองมองไปข้างหน้ายังมีโอกาสที่ดีๆที่เราอาจจะคว้าไว้หรือเราอาจจะ คือเราต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะเปลี่ยนความคิดลบให้เป็นความคิดบวกอย่างน้อย ทุกคนเชื่อไหมอย่างน้อยทุกคนยังอยู่กับครอบครัวใช่ไหมอย่างน้อยทุกคนยังได้อยู่กับลูกอย่างน้อยทุกคนยังมีสุขภาพที่แข็งแรงอย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ที่ทุกคนมีอยู่ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะเอ็มก็เลยจะ มาบอกกับทุกคนเนาะว่าวันนี้ นะคะรู้จักกันแล้วนะทักทายกันได้นะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยและเอ็มก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเรามีอะไรดีๆเรามาแบ่งปันกันนะคะโอเคค่ะเอ็มก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้า มาคุยแล้วก็มาดูย้อนหลังด้วยเนาะโอเคค่ะแล้วเจอกันใน EP ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สู้ๆนะคะ